นี่ก็จะเป็นทรงแบนนะคะ มันก็ไม่ได้สมมาตรอะไรมากนะคะ ไม่ได้เน้นความแบบว่า กริบ
นี่จะเจาะรูเลยนะ
อันนี้เป็นที่เจาะปกติเป็นที่เจาะอะไรอะแบบเนี้ยคว้านเม็ดเชอรี่ ยังไง งานนี่นะคะ ละเอียดมากก็ไม่สวยมันขาดความ เป็นศิลปะ หยาบมากก็ไม่สวยขาดความใส่ใจ เหมือนทำไปให้มันเสร็จๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องหาความ พอดีระหว่างมันแล้วว่าแบบว่าถึงมันจะไม่เรียบร้อยแต่มันก็ดูดี หรือว่าดูดีก็ได้แต่ก็อย่าให้มันเนียบจนแบบว่า ไม่ใช่มนุษย์ทำเป็นงานโรงงานอะไรอย่างเงี้ย ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ทีนี้ก็จะทำฝาทำหูไว้สำหรับห้อยเชือกเรียบร้อย ทีนี้ก็จะทำฝาทำง่ายๆเลยค่ะให้เป็นก้อนแล้วก็ นี่เป็นลิ่มให้มัน สอดลงไปแบบนี้ก็ได้ อาจจะต้องเพิ่มเพิ่มจุกข้างบนหน่อยเพื่อความง่ายในการ ถอดและดึงขึ้นมาเนาะแบบนี้ เออได้อยู่มั้ง ทีนี้เวลาเราวางข้างบนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าวางแล้วมันก็ ตอนแรกอ่ะมันจะติดแหละเพราะว่าดินมันยังเปียกอยู่แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ต่อดีๆนะพอแห้งมาหรือเผามามันจะหลุดเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ เนี่ยเล่าทุกๆคลิปเลยเวลาปั่นเวลาต่องานเล่าอีกนะคะเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนสำคัญ ก็จะ แปะมันลงไป ทาด้วยกาวเยอะๆก่อน กาวก็คือน้ำดินนี่แหละค่ะ น้ำขี้ตมนี่แหละ ที่สอดไม้ไว้นี่เพราะว่าอยากให้หูมัน หูจับมันมีรูห้อยเชือกนะคะ มันก็จะกลายเป็นขวดสำหรับแขวน